วิธีรับไฟล์ไปติดตั้งนะครับ หลังจากกดลิงก์ที่ผมส่งให้แล้วเราจะมาใน Google Drive ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับอ่าพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเรานะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ให้เราแตกไฟล์ครับ แตกไฟล์คลิกขวานะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ อ่า โฟลเดอร์ก็นี้ โฟลเดอร์นี้ก็จะมาแล้วนะครับ เป็น Salmon Sashimi นะครับผม ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ Copy ตัวนี้นะครับ คลิกขวา Copy ธรรมดาเลยครับ อ่า แล้วเราจะเอาไปวางในเซิร์ฟเวอร์ที่เราลิงก์เข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะ ตามขั้นตอนเลย อันนี้คือหน้าจอของเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ จริงๆแล้วนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่มีโปรแกรมนะครับ ให้เรากด ดับเบิลคลิกนะครับเบราว์เซอร์แล้วก็ search หาอย่างเช่นผมเป็นผมใช้ โบรก แซด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า แซด เอฟ เอ็กซ์ MT4 อย่างเงี้ยครับใน Google นะครับ แล้วก็จะดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บอย่างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะได้ไฟล์ตรงนี้ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ กด next เฉยๆเลยครับ อ่า ติดตั้งใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ กด next เฉยๆได้เลยนะครับ แล้วก็รอมันจะมีคำว่า finish ขึ้นมานะครับ โอเคครับ หลังจากมี finish ตรงนี้แล้วนะครับ อ่า โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเค อันนี้คือหน้าตาโปรแกรมที่เด้งขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Open an Account นะครับ แล้วก็เราอยู่เซิร์ฟเวอร์เทรดเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ศูนย์สี่ นะครับ ถ้าปัจจุบันนะครับ กด next นะครับ แล้วก็ติ๊ก ล็อกอินนะครับ ตามรหัสที่เราได้มาเลย อ่ะ อย่างสมมุติเป็นแบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็กด finish ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่นี้ผมล็อกอินไว้ละ เราจะมาติดตั้งนะครับ ติดตั้งกดคำว่าไฟล์ Open Data Folder ตรงนี้นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้มันคือชื่ออันนี้นะครับ แต่ว่าเราจะกดวางนะครับ ทับไว้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้จะเด้งขึ้นมาเพราะว่ามันซ้ำนะครับ ให้เรากด yes เลย ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูหัวข้อตรงนี้ครับ หัวข้อ Indicator อ่ะ ขออภัยครับ หัวข้อ Expert ตรงนี้นะครับ เราติดตั้งไปแล้วนะครับ มันจะมาต่อเมื่อเราคลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กด Refresh ตรงนี้นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรา หานะครับ คู่ทองคำโยนกราฟเข้าไปนะครับ จริงๆอ่ะบางท่านอาจจะไม่มีนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ symbol ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสีเทาครับ ถ้าถ้าเรายังไม่มีนะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกให้เป็นสีทอง มันจะออกมาอย่างนี้ละนะครับ แล้วก็โค้ดตรงนี้ไป ลากมานะครับ ลากมาปล่อยที่จอว่างๆนี่เลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ สัดส่วนจอผมมันใหญ่ไปนิดนึงเนาะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราลากไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ ลากมาวางเลยนะครับ ลากคลิกเมาส์ค้างแล้วก็มาวางครับผม แล้วก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับ ติ๊กตามวิดีโอได้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ค่า Input เราไม่ต้องไปแก้นะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ อ่า สำหรับบางท่านนะครับ เขาจะมีโชว์เด้งมาให้เราเปิด ดี แอล แอล นะครับ ฟังก์ชันตรงนั้นก็คือกดที่ Tool แล้วก็ Option นะครับ อ่า แล้วก็ให้มาติ๊กตรงนี้ครับ ปกติบางท่านเขาจะยังไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็กดโอเคครับ โอเค มาละนะครับ โปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะยังเป็น stop อยู่นะครับผม หลังจากทำแบบนี้เสร็จแล้วให้ติดต่อผมหรือว่าแอดมินได้เลยนะครับ เพราะว่าเขากำลังจะไปกด Approve นะครับ Approve ให้ตัวลูกค้านะครับ สามารถรันโปรแกรมได้นะครับ แจ้งเสร็จแล้วนะครับ หลังจากแอดมินแจ้งว่า Approve เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรมเทรดตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ลากไฟล์มาลงไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นก็จะมีออเดอร์ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าตรงนี้ยังเป็นหน้าบึ้งอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นไอคอนหน้ายิ้มนะครับ ถ้ามันเป็นหน้าบึ้งอยู่นะครับ ให้เรากด Auto Trading ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีออเดอร์ออเดอร์จะมีขึ้นมาสองออเดอร์เลยนะครับ ในกรณีที่ผมทำให้ดูตอนนี้ตลาดปิดอยู่นะครับ มันก็ยังไม่โชว์นะ เสร็จแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พอมีออเดอร์แล้ว แคปหน้าจอให้แอดมินตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ